ก่อนอื่นถามถึงความรู้สึกหลังหลงกลิ่นจันทร์ on air แล้วเนาะพี่เห็นแบบได้รับเสียงชื่นชมเยอะมากเลยเป็นไงบ้าง
ใช่ก็ดีใจค่ะแล้วก็หายเหนื่อยนะคะแล้วก็ดีใจแทนพี่ๆทีมงานทุกๆคนเลยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยได้รับคำชมแบบ ทุก ทุกส่วนเลยอะจริงๆก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ เกินความคาดหมายมากๆตอนแรกเราก็ลุ้นอยู่ว่าแบบเอ๊ะละครออนไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างคนจะชอบหรือเปล่านะเพราะว่าละครเรื่องนี้อย่างที่ทุกๆครั้งที่เวลาเรา ไปโปรโมทละครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มักจะบอกเสมอว่ามันเป็นละครแบบ แนวใหม่ๆนะที่เราไม่ค่อยได้เห็นในช่อง7สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบลุ้นอยู่ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อืมเรียกว่าพอใจ feedback ครั้งนี้เลย
พอใจค่ะใช่พอใจแล้วก็ดีใจหายเหนื่อยมากๆเลยขอบคุณสำหรับทุกๆคำชมนะคะที่เข้ามาหาทับทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมส่วนตัวเราพอเราได้ไปดูตอนที่เป็น on air สำเร็จแล้วอะรู้สึกว่ามันเหมือนหรือต่างจากตอนถ่ายทำมากน้อยแค่ไหนในความรู้สึกว่าเห็นมีคนชมเรื่องของมุมภาพสวยแบบ feel การลำดับภาพอะไรเงี้ยพอเราไปดูแล้วรู้สึก
อาๆ
อะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
รู้สึกว่าแบบ ชอบมากกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันผ่านการตัดต่อใช่ไหมคะแล้วก็มันมีทั้งแบบเสียงดนตรีประกอบหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องยกเครดิตให้พี่โต้งเลยนะคือพี่โต้งอะเป็นผู้กำกับที่เขาจะมีภาพในหัวที่แบบชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ พยายามที่จะใส่มุมมองอะไรที่มันใหม่ๆตลอดเวลาในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง มุมกล้องต่างๆหรือว่าวิธีการลำดับเรื่องการนำเสนอเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยพี่โต้งเป็นคนที่แบบว่าสามารถทำให้บทที่มันยากๆอะ
อืม
แต่มันถ่ายง่ายขึ้นได้แล้วก็ทำให้มันดูแบบน่าตื่นเต้นน่าติดตามน่าลุ้นตลอดเวลาซึ่งพอเราได้ดูงาน final แล้วมันเหมือนแบบณตอนนี้ทิมก็ยังรอดูลุ้น ในฉากอื่นๆนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงอีกบ้างเพราะรู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่พี่โต้งกำกับตอนที่เราถ่ายทำกับตอนที่มัน on air ออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมันจะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอยู่แน่นอน
อืมในฐานะเป็นนักแสดงก็ลุ้นไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเรื่องนี้ลุ้นจริงๆ
อืมถามถึงบทว่ารักมั่งดีกว่า character ว่ารักเป็นยังไงเอ่ยมันเหมือนหรือต่างจากตัวน้องทับทิมมากน้อยแค่ไหนจ๊ะสำหรับ character นี้
เหมือนหรือต่างเหรอคะทิมว่าถ้าความเหมือนก็น่าจะเป็นความที่แบบว่ามีมุมที่แบบลุยๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสารวัตร ก็จะลุยมากกว่ากล้าฉายเดี่ยวพุ่งชนกับผู้มีอิทธิพลทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆมั่นใจในความคิดตัวเองว่าแบบเฮ้ยความคิดเนี้ยเราต้องถูกต้องเราคิดมาถูกทางและเราก็เป็นคนที่แบบคิดเร็วทำเร็วนะคะสำหรับสารวัตรว่านรักเลยทำให้บางทีมันอาจจะขาดความรอบคอบในการวิเคราะห์รอบด้านไปได้
อืม อืมแต่สารวัตรสวยทุกฉากที่ออกเลยนะแบบทั้ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ <chuckles>
<chuckles> สวยจริงๆ จะพูดถึงมารับบทตำรวจบ้างดีกว่าเนาะน้องทับทิมต้องมีเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะเป็นสารวัตรแบบโอ้โหมาดลุยหน้าหวานขนาดนี้
ทับทิมว่าสิ่งที่มันท้าทายของการเป็นตำรวจนะน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เรานำเสนอมุมมองด้านการทำงานของตำรวจล่ะค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เราจะได้เห็นเลยว่าแบบตำรวจเขาทำงานกันยังไงมีขั้นตอนยังไงบ้างการประชุมทีมการจ่ายงานทีมออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องนี้มันท้าทายตรงที่ว่าพอเราเป็นสารวัตรเราก็ต้องมีลูกน้องใช่ไหมคะที่เราจะต้องคอยคุมทีมคุมเกมทั้งหมดของคดีที่เรารับผิดชอบคดีที่เราดูแลอยู่ในเรื่องของการสืบสวนก็ไปและในเรื่องของการที่แบบเราจะต้องมาสรุปคดีให้กับลูกน้องเราได้ฟังแล้วเราจะต้องโฮทุกสิ่งทุกอย่างได้อันนี้มันเป็นความท้าทายในมุมมองของแบบความเป็นผู้นำที่เราจะต้องแสดงที่เราจะต้องนำเสนอออกมาให้ได้อะค่ะ
อืม อืมในบทบู๊ล่ะจ๊ะเห็นสารวัตรเองก็บู๊เยอะเหมือนกันนะมีทั้งแบบไป
มีนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะมากใช่มันพอเป็นกิมมิคที่ให้ทุกคนได้แบบ ได้สนุกไปกับมันแล้วก็ได้เห็นความรอบด้านของอาชีพตำรวจแหละที่ทุกคนจะต้องมีทักษะการป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมตรงนี้เราต้องไปทำการบ้านเพิ่มไหมจ๊ะหมายถึงเราต้องแบบเออไปออกท่าทางการบู๊ให้มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยมันมีโฟกัสตรงนี้เป็นพิเศษไหมเอ่ย
อันเนี้ยอาจจะไม่ได้หนักไปทางบู๊มากสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีการเวิร์กช็อปเรื่องบู๊อะไรเพิ่มเติมเพราะว่ามันก็จะเป็นท่าทางพื้นฐานต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบกับมุมกล้อง
อืม
ใหม่ๆมุมกล้องแปลกๆที่มันช่วยเสริมในเรื่องของซีนบู๊ให้มันดูแบบ มีอะไรมากยิ่งขึ้นด้วย
อืมเน้นถ่าย
ตรงนั้นเรื่องมุมกล้องก็จะช่วยเราเหมือนกันค่ะ
ว่าแปลว่าตัวน้องทับทิมก็เน้นถ่ายทอด attitude ของความเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้มากกว่าที่เราให้ความสำคัญที่เราให้การโฟกัสเป็นพิเศษ
ใช่ๆเพราะว่านั้นน่ะมันเป็นแกนหลักของเรื่องเลยนะแล้วก็มันทำให้ คนได้เห็นสำหรับตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้ด้วยล่ะค่ะว่า มันมีความกลมความเป็นมนุษย์มากๆอย่างคนที่เป็นอย่างตัวสารวัตรว่านรักเองอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจน้ำดีก็ตามแต่ด้วยนิสัยบางอย่างมันก็อาจจะเป็นข้อเสียของเขาคือคนเรามันมีทั้งด้านที่เป็นแบบข้อดีข้อเสียไม่ใช่ว่าตัวละคร ละคร ตัวละครนำอย่างเงี้ยดีก็ดีเลย ร้ายก็ร้ายเลยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นแต่ก็จะได้ให้เห็นว่าแบบโอเคคนนึงมันก็มีหลากหลายแง่มุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสิ่งเนี้ยที่มันเป็นข้อเสียของว่านรักโดยการแบบคิดเร็วทำเร็วมั่นใจเกินไป
อืม
ความบุ่มบ่ามเนี่ยแหละก็จะเป็นสิ่งที่มันย้อนกลับมาทำลายตัวว่านรักเองได้
อืมอย่างนี้มีการศึกษา character หรือทำการบ้าน character นี้ตรงไหนเป็นพิเศษไหมหมายถึงว่าเราได้ไปดู reference ใครมาเป็นตัวอย่างของการเป็นสารวัตรหญิงตำรวจหญิงตรงนี้ไหมจ๊ะ
ก็จริงๆไม่ได้ดูในเรื่องของ การแสดงหรืออะไรที่เป็น reference นะคะแต่ว่าพยายามเข้าใจในตัวละครมากกว่าว่าความชัดเจนของตัวละครเนี้ยคืออะไรเรื่องนี้มีการเวิร์กช็อป ในเรื่องของ character ตัวละครนะคะใช่ก็จะมีการพูดคุยกับผู้กำกับพูดคุยกับนักแสดงร่วมอย่างกับธันวาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสได้คุยกันก่อนที่จะเริ่มถ่ายมันก็เลยทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นในเรื่องของ character ของตัวละครนั้นๆแล้วก็ความสัมพันธ์ของแบบ2ตัวละครหรือว่าตัวละครอื่นๆในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยที่มัน ทำให้มันเห็นภาพชัดขึ้น
อืมพูดถึงธันวาเป็นการร่วมงานกลับมาร่วมงานกับธันวาอีกครั้งหนึ่งด้วยเป็นยังไงบ้างเอ่ยเคมีแบบรู้สึกดีเข้าขากันแค่ไหนจ๊ะ
อืมเข้าขาความเข้าขากันเหรอคะจริงๆถ้าความเข้าขามันก็ flow อยู่แล้วเนาะเข้าขากันอยู่แล้วเพราะว่าเราเจอกันหลายเรื่องแต่สิ่งใหม่ที่มันมากับเรื่องเนี้ยนั่นก็คือความต้องการของเราทั้งคู่ที่พอเราเจอกันตั้งแต่วัน
อืม
fitting เรามีโอกาสได้คุยกันว่าเฮ้ยเรากลับมาเจอกันอีกแล้วอะเรื่องเนี้ยเราอยากได้อะไรที่มันแบบใหม่ กว่าเดิม คนก็จะได้เห็น
อืม
เคมีใหม่ๆระหว่างเราสองคนที่มันเกิดขึ้น ในเรื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยประกอบกับ
อืม
สิ่งที่ผู้กำกับ ใส่เข้าไปความแปลกใหม่การเล่าเรื่องการนำเสนอมุมภาพอะไรต่างๆมันเลยทำให้มันกลายเป็นมิติอะไรใหม่ๆที่เราได้เห็นในเรื่องนี้
อืม อืมบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างมีอะไรสนุกสนุกเล่าให้พี่ฟังบ้างไหมเอ่ย
สนุกอีกเยอะ <laughs> หมายถึงในเนื้อเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่หรือบรรยากาศการถ่ายทำที่ลงกองก็ได้มีใครอยากเมาส์
อืม
อยากอะไรอย่างเงี้ยถ่ายทอดให้ฟังบ้างไหมเอ่ย
จริงๆอะบรรยากาศในกองอะตอนถ่ายก็แอบมีแบบเครียดๆบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นละครแนวแบบว่าสืบสวนสอบสวนใช่ไหมคะมันก็จะมีมุมที่แบบเครียดพอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาตอนถ่ายกับตอนที่มัน on air ที่มันมีซีน comedy มาเบรกอารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยอะอันนั้นมันโอเคแต่บางทีตอนที่เราถ่ายแต่ซีนซีเรียสทั้งวันเลย มันก็จะมีบางวันที่แบบเครียดบ้างบางวันก็ผ่อนคลายบ้างอะอะไรอารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะใช
อื่ม อืมมีน้องทับทิมเคยมีแบบเครียดจนเอาตัวละครไม่ออกมาหมายถึงว่ากลับบ้านไปแล้วฉันยังเป็นว่านรักอยู่อะไรเงี้ยมันเคยมี moment เครียดขนาดนั้นไหมเอ่ย
อ๋อเครียดในเรื่องของ <tsk> จะบอกว่าไงในเรื่องของบทหรืออะไรมากกว่าใช่เพราะว่าเรื่องเนี้ยอย่างตัวสารวัตรวาดรักเองอะเป็นคนที่พูดเยอะมากในเรื่องบทยาวมากโดยเฉพาะการที่แบบสรุปคดีแต่ละครั้ง
อืม
บทยาวเป็นหน้าๆเลยค่ะ กระดาษ
<chuckles>
A4 อย่างเงี้ยแล้วก็พูดคนเดียวยาวๆเลยเออเนี่ยแล้วแบบถ่ายทั้งวันเนี่ยซีนไหนที่วันไหนที่จะสรุปเนื้อเรื่องสรุปคดีให้แบบ กลุ่มได้ฟัง
อืม
ก็จะสรุปทั้งวันเลยจริงๆแล้วก็จะเครียดทั้งวันเลยบทเยอะจำแทบไม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ทีมเป็นคนที่แบบโชคดีที่ว่าเวลาแบบโอเคเสร็จงานแล้วเราก็จะ
เออ
สลัดทิ้งไป
อืมอย่างนี้พี่อยากถามว่ามีซีนที่เรารู้สึกประทับใจมากๆหรือว่าฉากที่เรารู้สึกโอ้โฮถ่ายทำยากมากแต่ว่าถ่ายทำมาแล้วเรียบร้อยแล้วรู้สึกแบบภูมิใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจะ spoil ไหมจะเป็นการ spoil ไหมหรือได้อยู่
เอ้ยอุ๊ยมันก็มีนะแต่สิ่งมีอยู่ซีนหนึ่งที่ทีมกับธันวาได้คุยกันแล้วก็แบบเออซีนนี้มันเจ๋งดีก็ในเรื่องของซีนที่ถ่ายแบบ long take
อืม
ซีนยาวอะค่ะเป็นโอ้โฮเป็นหน้าๆเลยอะแต่ว่าถ่าย long take เท่านั้นเพราะว่าด้วยเรื่องมุมกล้องมันเล่าจากแบบเราเดินจากห้องนี้มาทะลุอีกห้องนึงแล้วก็ไปต่อคือกล้องอะมันรับตลอดแล้วมันก็
อืม
flow ต่อเนื่องเรื่อยๆไม่มี cut ไม่มี take ไม่มี edit ผิดตรงไหนเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ
อืม
<chuckles>
เออแต่ผ่านมาได้ด้วยดี
เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันใช่มันเป็นความแบบใหม่ที่มันใส่เข้ามาในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆแหละ
อืมอย่างเราได้มาสวมบทเป็นว่านรักเนาะรู้สึกว่าเราได้แบบพัฒนาทักษะการแสดงหรือแม้แต่มุมมองความคิดของว่านรักมันทำให้เรารู้สึกได้เรียนรู้อะไรจากตัวละครนี้บ้างไหมจ๊ะ
ได้เรียนรู้อะไรจากตัวละครเหรอคะ ก็ อืม อย่างที่บอกไปว่าว่านรักก็มีข้อเสียในตัวเองในเรื่องของเป็นคนที่แบบคิดเร็วทำเร็วเนี่ยแหละค่ะบางทีอะมันทำให้ส่งผลเสียกับตัวเรานะเราทำอะไรเร็วเกินไปเวลามันคิดไม่รอบคอบหรือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ บางทีก็ทำให้เรื่องร้ายๆกลับมาที่ตัวเราได้เราอาจจะต้องแบบสโลว์ความคิดตัวเองนิดนึงก่อนที่จะทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะที่
อืม
หลักๆเลยนะที่เห็นจากตัวว่านรักอะนะคะแล้วก็ว่านรักเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ บุ่มบ่ามไปสักนิดนึงแล้วก็เวลาทำอะไรอะเขาจะมุ่งมั่นกับเรื่องการทำงานมากเพราะฉะนั้นอะไรที่แบบ มาถึงตัวแล้วเฮ้ยใกล้จะรู้ใกล้จะสืบได้แล้ว ลุยเดี่ยวเขาก็ไปเนี่ยสิ่งเนี้ยมันบางทีอะถ้าในเรื่องของความเป็นจริงมันอาจจะอันตรายเกิดอันตรายขึ้นกับตัวเองก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็จะได้เห็น
อืม
อะไรที่มันแบบ คอยสอนอยู่ในตัวอยู่แล้วแหละ
อืมในแง่ของการ แสดงกับธันวาร่วมงานกับธันวาเนาะเราร่วมงานกับธันวามาเองมาเขาเรียกอะไรร่วมงานมาด้วยกันหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ยพอมาร่วมงานกันเรื่องเนี้ยรู้สึกประทับใจอะไรในตัวเขาเพิ่มขึ้นมาหรือมีมุมมองอะไรจากในตัวเขาที่เรารู้สึกว่าเออร่วมงานกับคนคนนี้แล้วรู้สึกประทับใจจังอะไรอย่างเงี้ย
กับธันวาเหรอคะกับธันวาทับทิมประทับใจนะใช่หลาย ตลอดที่ทุกครั้งที่เราร่วมงานกันคือเหมือนแบบเราเข้าขากันดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ประทับใจในละครเรื่องนี้เรามีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้นเรามีโอกาสได้เหมือนสร้างเรื่องราวของตัวละครด้วยกัน มันเป็นการที่แบบโอเคเรื่องที่ผ่านๆมามันอาจจะโอเคแยกกันไปทำการบ้านใช่ไหมคนนี้ทำการบ้านของตัวเองคนนี้ทำการบ้านของตัวเองแต่ว่าเรื่องนี้มันมีการเวิร์กช็อปมันมีการพูดคุยกันก่อนแล้วก็ขณะถ่ายทำก็มีการแชร์ไอเดียกันตลอดเวลา
อืม
มันเลยทำให้เหมือนแบบ เราได้ร่วมสร้าง ความสัมพันธ์ของตัวละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องนี้ทิมก็รู้จักธันวามากขึ้นด้วยเนื่องจากว่าเรามีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นนะคะในเรื่องของแบบรู้จักความเป็นตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนนะแล้วก็ธันวาเป็นคนที่แบบ ตั้งใจทำงานมากๆนะคะแล้วเขาก็จะมีแบบโกของตัวเองที่แบบชัดมากเป็นคนที่ถ้าต้องการที่จะทำอะไรให้ได้แล้วอ่ะเขาก็จะมุ่งมั่นมุ่งมั่นมุ่งมั่นทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ